สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสามกอย่าหาข่าวกันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงและก็วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของอ้อยนั่นเองครับ และก็ชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ เพราะว่านายกสมาคมอ้อยชลบุรี ชี้ไม่ขึ้นราคาน้ำตาล อนาคตจะไม่มีคนปลูกอ้อยเพิ่ม มีแต่จะลดลงและก็ไปปลูกพืชชนิดอื่นๆนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายกสมาคมอ้อยชลบุรีชี้น้ำตาลขึ้นราคา สี่ บาท มันมีผลดีต่อชาวไร่อ้อย หากไม่ขึ้นราคาคาดว่าอนาคตจะไม่มีคนปลูกอ้อยอย่างแน่นอน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นายจิรวุฒิ สิงโตทอง นายกสมาคมกลุ่มอาชีพเกษตรกรชลบุรี เปิดเผยถึงกรณีราคาน้ำตาลขึ้นกิโลกรัมละ สี่ บาทว่าเกิดผลดีกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย หากไม่มีการขึ้นราคาเชื่อว่าในอนาคตจะไม่มีคนปลูกอ้อย เพราะปลูกไปก็ขาดทุนเนื่องจากต้นทุนการปลูกอ้อยสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราคาปุ๋ยราคายากำจัดศัตรูพืช รวมทั้ง ค่าน้ำมันทุกอย่างมีต้นทุนที่สูงหมด ประกอบกับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ้อยก็ประสบภัยแล้ง ผลผลิตหายไป สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากน้ำตาลไม่ขึ้นราคา สี่ บาท จะทำให้ชาวไร่อ้อยลดพื้นที่การเพาะปลูกทั้งหมด เพราะปลูกไปก็ขาดทุนไปปลูกอย่างอื่นดีกว่านั่นเองครับ นายจิรวุฒิกล่าวว่าสำหรับราคาอ้อยขั้น สำหรับราคาอ้อยเบื้องต้นในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นั้น จะอยู่ที่ราคาประมาณตันละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท จากการที่ขึ้นราคาน้ำตาลกิโลกรัมละ สี่ บาท หากเปรียบเทียบกับราคาอ้อยในปีที่ผ่านมามีราคาตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท การขึ้นราคาน้ำตาลครั้งนี้จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ยอมรับว่าในอดีตที่ผ่านมาช่วงที่มีการปลูกอ้อยมากที่สุดมีกำลังผลิตมากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านตัน ล่าสุดคาดว่าจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านตันเท่านั้น เมื่ออ้อยมีผลผลิตน้อยจากเคยมีผลผลิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ก็จะเหลือผลผลิตก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าอ้อยจะราคาดีแต่ผลผลิตน้อยการ เกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ยังอยู่ยากเหมือนเดิมการที่ขึ้นราคาน้ำตาลครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้อยู่ได้ ไม่เช่นนั้นทุกคนคงเลิกปลูกอ้อย เพราะปลูกอ้อยไปก็มีแต่ขาดทุน ไม่คุ้มค่าการลงทุน แม้ผมเองก็ยังอยากเลิกปลูกอ้อยเหมือนกัน ปลูกไปแล้วไม่ได้ราคา นายจิรวุฒิได้กล่าวไว้เช่นนั้น และว่าขณะนี้ทุกประเทศที่ปลูกอ้อยก็ประสบปัญหาเหมือนกันก็คือภัยแล้ง อาทิบราซิล หากมีการเพิ่มราคาน้ำตาลกิโลกรัมละสี่บาทก็จะทำให้เกษตรกรหันมาปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นเพราะถือว่ายังมีกำไรนั่นเองครับ นายจิรวุฒิกล่าวถึงกรณีส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคว่าในเรื่องหากมองไปแล้วจะเห็นมีคนป่วยเป็นโรคเบาหวานจำนวนมากและแพทย์ส่วนใหญ่จะห้ามไม่ให้ผู้ป่วยบริโภคน้ำตาลอยู่แล้วจึงไม่เกิดผลกระทบแต่อย่างใดผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนคือผู้ผลิตน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยไม่บริโภคก็ได้จึงเชื่อว่าการขึ้นราคาน้ำตาลในครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ผู้บริโภคแต่อย่างใดแต่จะเกิดต่อผลดีต่อเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยมากกว่านั่นเองครับนี่ก็คือได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้นั่นเองครับว่าการขึ้นราคาอ้อยเป็นความ ต้องการของเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อที่จะอยู่ได้และคุ้มทุนมีเหลือนั่นเองครับแต่รัฐบาลก็มาดับฝันก็คือยึดเอาไปควบคุมเป็นราคาสินค้าเหมือนเดิมนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ